โอ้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 
It's just too windy.
ลมแรงมาก ข้างบ้านซื้อ camper ใหม่นะคะ โอ้ย ลมแรงมาก Oh my god ดูค่ะ ลมแรงมากวันนี้ ดูค่ะ อันนี้ลูกแพรต้นข้างบ้านนะ เนี่ย ดูดิ นี่ เราได้กินลูกแพรฟรี ไม่ต้องปีน ไม่ต้องสอย ไม่ต้องขโมยนะคะ โอ้ย นี่ไง นี่ของฟรีนะคะ อุ้ย จากข้างบ้าน อุ้ย ยังสวยๆอยู่เลย อันนี้ช้ำแล้วดูดิ อุ้ย อันนี้ตกมาสวยมาก เฮ้ย ดูค่ะ ได้ลูกแพรฟรีสี่ลูก อุ้ย มีนี่อีก มีนี่อีก นี่ตกมาในนี้ อุ้ย อันนี้ไม่ช้ำเลย โอ้ย ตรงนู้นอีก โอ้ย เต็มเลย อุ้ย ลูกแพร โอ้ย นี่ไง โอ้ย ใต้นู้นเต็มเลยอ่ะ นู้นน่ะ ตายแล้ว โอ้ย เดี๋ยวไปเอาตะกร้ามาเก็บก่อนนะคะ เต็มเลย ดูค่ะ อ้าว อันนี้ไม่สวย อันนี้ไม่สวย เราไม่เอา อันนี้ไม่สวย เอาแต่ลูกสวยๆนะคะ ลูกแพรข้างบ้าน เฮ้ย โอ้ย โอ้ย มีแต่ลูกสวยๆอ่ะ ดูดิ โอ้ย โอ้ย ลงมาอีกแล้ว เนี่ยค่ะ อุ้ย สวยมาก อุ้ย ดูดิ อุ้ย อยู่ในนู้น อยู่ในต้นไม้ โอ้ย ลงมาอีกแล้ว มันจะตกใส่หัว โอ้ย ดู มีแต่ลูกสวยๆ ลูกไม่สวยเราไม่เอานะคะ เพราะว่ามีเยอะมาก ดูค่ะ โอ้ย โอ้ย ดูสิ ตรงนี้สามลูก ค้างอยู่กลางต้นไม้ก็มีเนี่ย โอ้ยดูสิเนี่ย ได้เต็มตะกร้าเลยอุ้ยดู เอียดๆเลยค่ะ พอแล้ว เดี๋ยวมันก็ตกมาอีก ยังไม่หยุดไม่หย่อนนะลม เนี่ยอยู่ข้างบ้านเลย เราไม่ต้องปลูกเองนะคะ หวานกรอบอร่อยค่ะ